สวัสดีครับผู้ชมครับสถานีวิทยุโทรทัศน์ DMC ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการพิเศษเนื่องในโอกาสที่ทุกท่านจะได้เตรียมความพร้อมและรับบุญใหญ่ในการร่วมบุญกฐิน 161 วัดและศูนย์สาขาทั้งภายในประเทศและต่างประเทศทั่วทุกมุมโลกของวัดพระธรรมกายจำนวนถึง 161 ศูนย์สาขาในคราวเดียวนะครับซึ่งถือว่าเป็นบุญกุศลใหญ่ที่เราจะได้รวมใจให้เป็นหนึ่งเดียวกันเหมือนดวงตะวันที่มีดวงเดียวเพื่อขับเคลื่อนงานของพระพุทธศาสนาสืบสานมโนปณิธานของมหาปูชนียาจารย์ในการเผยแผ่วิชาธรรมกายไปทั่วโลกโดยพร้อมเพรียงกันนะครับและในวันนี้ทางรายการได้รับความเมตตาอย่างสูงยิ่งจากพระอาจารย์พระมหาดร.สมชายฐานวุฒโธซึ่งพระอาจารย์ปฏิบัติศาสนกิจเป็นผู้ช่วยเจ้าวาดวัดพระธรรมกายและเป็นประธานคณะทำงานบวชพระแสนรูปรวมถึงพระอาจารย์ยังร่วมกับหมู่คณะในการบุกเบิกและขยายพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายในดินแดนประเทศญี่ปุ่นด้วยนะครับในนามของประธานสงฆ์ศูนย์สาขาวัดพระธรรมกายประเทศญี่ปุ่นเราไปการนมัสการพระอาจารย์พร้อมๆกันเลยนะครับการนมัสการพระอาจารย์ด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่งครับ
เจริญพร
สาธุครับ วันนี้ทางรายการต้องกราบขอบพระคุณพระอาจารย์เป็นอย่างสูงนะครับที่เมตตาสนทนาธรรมในรายการครับ พระอาจารย์ครับถ้าจะกล่าวถึงเรื่องของศูนย์สาขาวัดพระธรรมกายทั้งภายในประเทศและต่างประเทศทั่วทุกมุมโลกซึ่งปัจจุบันมีจำนวน 161 ศูนย์สาขานั้นที่ผ่านมาหมู่คณะตั้งเป้าหมายไว้อย่างไรครับพระอาจารย์ครับ
ตรงนี้เนี่ยหลวงพี่นึกถึง โอวาทของพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย คือมีการประชุมคณะกรรมการบริหารวัดเมื่อปี 2533 ก็ 24 ปีมาแล้วนะ เกือบ 25 ปีแล้ว
ครับ
หลวงพ่อธรรมชโยท่านเมตตาลงมาด้วยประชุมด้วย แล้วท่านก็ถามที่ประชุมว่า เราจะเผยแผ่พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายไปทั่วโลกได้ ด้วยวิธีการอย่างไร ทุกคนก็เริ่มมองหน้ากันยังไงยังไงคนนั้นตอบงั้นตอบนี้ แล้วก็มีท่านหนึ่งตอบไปบอกว่า เราก็ต้องสร้างศูนย์สาขาทั้งในประเทศต่างประเทศ เป็นศูนย์กลางในการเผยแผ่ ในที่นั้นๆ พอตอบจบปั๊บหลวงพ่อบอกว่าถูกต้อง
ครับ
คือท่านมองอยู่แล้วว่าเราจะเผยแผ่ไปต้องทำอย่างนี้ พอตอบตรงปั๊บท่านก็ตอบว่าถูกต้องเลยเนี่ยณเวลานั้นเรายังไม่มีศูนย์สาขาต่างประเทศเลยแม้แต่แห่งเดียว ในประเทศไทยก็มีเฉพาะที่ธุดงคสถานล้านนาเป็นแห่งแรกเท่านั้นเอง แล้วจาก9นั้นเองก็เริ่มมีการเตรียมความพร้อมแล้วก็ไปสร้างศูนย์สาขาต่างประเทศแห่งแรกที่แคลิฟอร์เนีย
ครับ
ในสหรัฐอเมริกาเมื่อปี 2535 แล้วค่อยๆขยับขยับขยับมา จนกระทั่งถึงปัจจุบันก็เป็นไปตามโอวาทและก็นโยบายที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยท่านได้มอบไว้ให้นั่นเอง
สาธุครับพระอาจารย์ครับในจุดแรกเริ่มจนถึงปัจจุบันที่มีการขยายงานแล้วก็กำลังเติมเต็มพลังให้ต่อเนื่องไปถึงจุดหมายปลายทางที่ตั้งไว้การดำเนินงานที่ผ่านมากระทำร่วมกันอย่างไรครับถึงได้มีผลเกิดขึ้นมาถึงในระดับปัจจุบันนี้ครับ
ต้องบอกว่า ถ้านึกย้อนไปดูมายังไงนะ
ครับ
มาแบบเป้าหมายเป็นหลักอุปสรรคไม่มีหลวงพ่อมอบหมายภารกิจยังไงทุกคนก็นึกอย่างเดียวว่าต้องทำให้สำเร็จ ยกตัวอย่างเช่นที่ประเทศญี่ปุ่น ศูนย์สาขาเกิดขึ้นมาครั้งแรกเนี่ยปี 2539พอหลวงพี่ไปหลวงพ่อส่งหลวงพี่ไปเรียนหนังสือปี2533ผ่านมาได้ประมาณ5ปี
ครับ
ก็การเรียนลงตัวระดับหนึ่งเข้าปริญญาเอกแล้วก็เลยประชุมญาติโยมชาวไทย
ครับ
ซึ่งปกติก็มานั่งสมาธิกันเดือนละครั้งที่หอพักนักศึกษานานาชาตินี่นะแล้วก็ถ่ายทอดเสียงผ่านโทรศัพท์ทางไกล แต่ก่อนอินเทอร์เน็ตยังไม่มี
ฟังได้แต่เสียงแล้วครับพระอาจารย์
ฟังได้แต่เสียง
ครับ
แล้วก็ลากสายโทรศัพท์มาต่อลำโพงแล้วก็ ยอมเสียค่าโทรศัพท์ทางไกลระหว่างประเทศนะ
โอ้
ถ่ายทอดเสียงหลวงพ่อนำบูชาข้าวพระอาทิตย์ต้นเดือน
ครับ
ญาติโยมก็ตั้งใจมานั่งกันทีนึงประมาณสัก 30-40 ท่าน พอเราพร้อมก็ประชุมทุกคนเรามาสร้างวัดกันดีไหมทุกคนก็เห็นพ้องเอกฉันท์ก็เตรียมการต่อมาอีกประมาณราวๆสัก10 เดือน
ครับ
จึงได้เริ่มต้นเช่าที่เล็กๆนะ เป็นห้องกว้างแค่4 เมตรยาว9 เมตร36 ตารางเมตรมีทั้ง stage พระมีทั้งห้องน้ำมีทั้งครัวเล็กๆอยู่ในนั้นเสร็จ นั่ง20 คนก็เต็มแล้ว วันเปิดศูนย์ปรากฏว่ามีโยมมา105 คน
โอ้
เข้าทุกจุดนั่งยองๆหัวเข่าชนกันแล้วก็เปิดชั้น2ที่เป็นที่พักของพระ
ครับ
ห้องทุกห้องห้องพักพระเนี่ยโยมเข้าไปได้หมดเลยต่อลำโพงไปแล้วก็ขอให้มีที่หย่อนตัวลงเท่านั้นเอง
ครับ
อีก2 เดือนต่อมาวันเข้าพรรษา โยมมาทำบุญ150 คนในที่เล็กๆอย่างนั้นน่ะ ทุกคนก็คิดว่าต้องขยายละจึงไปเช่าที่ใหม่ที่ใหญ่ขึ้นประมาณ 3-4 เท่าและขยับเป็น step step ไปนิมนต์พระไปเพิ่มแล้วก็ตามน้องๆชมรมพุทธไปช่วยงานเป็นอุบาสกอุบาสิกา งานก็ค่อยๆคืบหน้าตามลำดับ พอย้อนดูเนี่ย ต้องบอกว่า แต่ละแห่งละแห่งที่เกิดขึ้นไม่มีที่ไหนเลยที่ว่าแบบสบายๆ smooth as silk อะไรอย่างเงี้ยนะ จะมีปัญหาที่เราคาดไม่ถึงหลากหลายรูปแบบ
ครับ
แต่ว่าให้เรานิ่งๆค่อยๆแก้ไป ยกตัวอย่างเช่นที่ วัดพระธรรมกายนางาโน่เนี่ย เราไปถึงแล้วก็ไปซื้อที่ที่เป็นแคมป์ ฝึกอบรมของโรงเรียนที่เขาเลิกกิจการแล้วก็ไปซื้อมาแล้วเราก็จะปรับมาเป็นวัดของเรา
ครับ
พอเข้าไปเปิดวัดเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมเอ่ย
อย่างไรครับ
มีชาวบ้านที่อยู่บนเขา เขาปลุกระดมบอกว่าเราไปอยู่แล้วเดี๋ยวจะไม่สงบ
โอ้
ตอนนั้นเริ่มเกิดกรณีโยมชิอิน กรณีโอมชิลีเคียวไม่นานที่ปล่อยแก๊สพิษในรถไฟจำได้ไหม
อ๋อครับ ครับ
มีคนเสียชีวิตบาดเจ็บตั้ง 5,000 คน คนเลยกลัวเรื่องศาสนาหน่อยเขาก็ปลุกระดมว่าไม่เอาศาสนา แล้วก็ให้วัดไทยจากประเทศไทยกลับไป แล้วก็ไปล่าชื่อประชาชนในเมืองนั้น 5,000 คนนะ
โอ้ถึงขนาดนั้นเลยนะครับ
ล่ารายชื่อ 5,000 รายชื่อแล้วก็ไปส่งเข้าที่ประชุมสภาเมือง ให้ลงมติขับเราออกจากเมืองขนาดนั้น สภาเมืองเขาประชุมกันจะดีว่าเขามีเหตุผลนะ แม้จะรวมชื่อมาเยอะแต่เขาถามว่าเขาทำอะไรผิด
ครับ
บอกยังไม่มีเพียงแต่ว่าไม่อยากให้อยู่ บอกว่ามันไม่มีเหตุผลก็อยู่ๆยังเขาออกได้ยังไง แล้วเขาก็ตั้งป้ายมีป้ายเล็กๆวัดไทยออกไปวัดไทยออกไปป้ายใหญ่ขนาดบานประตู ห้องก็มีนะ เขียนตัวหนังสือสีแดงเป็นระยะระยะ
โอ้โห
เราก็เลยบอกว่าเวลาโยมจะมาแล้วก็มาไม่ค่อยถูกว่าทางวัดอยู่บนเขาจะไปยังไงบอกให้ดูตามป้าย
ครับ
ป้ายที่เขาปักเพื่อให้เราออกไปดูตามป้ายแล้วก็ใช้ได้เลย
แต่เป็นป้ายที่เขียนด้วยความไม่เข้าใจ
ใช่แล้วก็
ครับผม
ทางเมืองเขาก็มาหาข้อมูล ปรากฏว่าคนญี่ปุ่นที่อยู่ติดกับวัดเราเนี่ยเขาก็ให้ข้อมูลว่าโอ้โหเขาเรียบร้อยมาก วันงานเงียบไม่มีเสียงอึกทึกเลยรถลาจอดเป็นระเบียบ แล้วก็ก้นบุหรี่สักก้นก็ไม่มีขยะสักชิ้นก็ไม่มี รับผิดชอบอย่างดี
ครับ
คือคนที่อยู่ใกล้เนี่ยพูดแล้วมีน้ำหนักที่สุดหนังสือพิมพ์ยังลงข่าวนะ หนังสือพิมพ์เนี่ยลงข่าวแต่หนังสือพิมพ์เขา ดีนะ เขามาหาข้อมูลจากเราก่อน
ครับ
แล้วก็เช็คทั้งหมดอย่างละเอียด พอพบว่าเราถูกต้องเขาก็เลยลงข่าวเชียร์เรา ผ่านมาเนี่ยคนญี่ปุ่นเขาสู้อื่นเหมือนกันนะนี่สร้างมาได้11ปีแล้ว เขาก็ยังคงป้ายไว้อยู่พอป้ายผุ3ปีเขามาเปลี่ยนใหม่แต่ค่อยๆน้อยลงน้อยลงน้อยลง
ครับผม
แล้วก็คนก็ยอมรับเรามากขึ้นมากขึ้นเพราะว่า10ปีแล้วก็ยังเรียบร้อยอยู่
โอ้
ที่อื่นๆก็เจอหลากหลายรูปแบบมาเห็นเราเป็นต่างชาติไปจะมาขู่ก็มีนะ จะไปฟ้องศาลขู่เรียกว่าจะมาอะไรล่ะเรียกค่าคุ้มครองอะไรต่างสารพัดเราไม่
ครับ
ยืนหยัดความถูกต้องแล้วค่อยๆแก้ทีละเปลาะละเปลาะละเปลาะ จนผ่านมาได้ในที่สุด นึกย้อนดูก็ ด้วยบารมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อที่ทุกคนร่วมใจกันค่อยๆฝึกตัวกันไปเราจึงสามารถมาถึงณจุดนี้จนมีวัดในญี่ปุ่นได้ทั้งหมด11สาขาณปัจจุบัน
สา
ก็เอาบุญมาฝากพวกเราทุกคนด้วยนะ
ธุ สาธุครับ
กระซิบบอกเบาๆนะว่า มีบางช่วงนะ ปรากฏว่า เจ้าหน้าที่ที่ดูแลการเงินเหบอกว่าหลวงพี่จะเอาไงดี สภาพคล่องตอนนี้เหลือ2อาทิตย์ คือปัจจัยที่มีอยู่เนี่ย2อาทิตย์นี่หมด
ครับ
ถ้าหมดปุ๊บเนี่ยแล้วจะเอาข้าวที่ไหน ฉันแล้วก็ค่าเทอมเรียนหนังสือจะทำยังไง
ครับ
ขนาดตั๋วเครื่องบินจะกลับเมืองไทยเนี่ย2อาทิตย์เนี่ยยังไม่พอค่าเครื่องบินเลย
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องทุกคนฮึดสู้กัน นั่งธรรมะแล้วก็ระลึกนึกถึงหลวงพ่อแล้วทุกคนร่วมแรงร่วมใจช่วยกันเราก็สามารถผ่านได้อย่างฉิวเฉียดฉิวเฉียดแล้วไม่ได้ผ่านธรรมดาผ่านไปพร้อมกับขยายงานเพิ่ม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  อยู่ต่างแดนต่างจากเมืองไทยเพราะเป็นเสมือนทหารออกนอกฐานทัพ
ครับ
ถ้าอยู่ฐานทัพใหญ่ที่วัดพระธรรมกายก็มั่นคงปลอดภัยนี่ใช่ไหม
เสบียงพร้อมนะครับพระอาจารย์
ใช่แต่พอไปต่างแดนปั๊บเหมือนกับว่าเราเป็นกลุ่มเล็กๆอยู่ในดงข้าศึกอะ ในสถานที่ที่ภาษาคนละภาษา คนละวัฒนธรรม แต่ทุกคนก็ฮึดสู้ แล้วก็ตั้งใจรวมญาติโยม รวมหมู่คณะของเราเองที่ลงมาสร้างบารมีกับหลวงพ่อแต่ต้องกระจัดพัดพลายในที่ต่างๆให้กลับคืนมาสู่เหย้า กลับมาถึงพระเดชพระคุณหลวงพ่อให้ได้
ครับ ครับ
แม้ทวีปอื่นก็อยู่ในทำนองคล้ายๆกัน หมู่คณะของเราที่ออกไปต่างแดนต้องบอกตรงๆว่า ต้องมีเลือดนักสู้จริงๆมีสารพัดรูปแบบแต่ทุกคนก็ฮึดสู้แล้วก็สำเร็จเป็นอัศจรรย์ด้วยบารมีของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจริญพร
สาธุครับเรียกว่าเส้นทางไม่ได้โปรยแล้วโรยไปด้วยกลีบกุหลาบนะครับแต่ว่าก็มีอุปสรรคปัญหาต่างๆให้ได้บ่มบารมีกันแก่รอบทีเดียวนะครับ
เจริญพร
พระอาจารย์ครับในการสร้างวัดการสร้างพระแล้วก็สร้างคนหรือขยายงานพระศาสนานั้น ได้หมู่คณะได้ใช้หลักของพระเดชพระคุณหลวงพ่อทั้งสองหรือว่าคุณยายอาจารย์ที่ท่านให้ไว้อย่างไรบ้างครับพระอาจารย์ครับ
เจริญพรต้องบอกว่าสิ่งที่หลวงพ่อท่านอบรมบ่มพวกเรามาคือสิ่งที่มีคุณค่าสูงสุดเลย ตั้งแต่ว่าความสะอาด ความเป็นระเบียบเรียบร้อย ญาติโยมที่มาถึงเราปั๊บเขาสัมผัสได้ทันที
ครับ
ความแตกต่างแล้วก็สร้างความประทับใจเบื้องต้น มาถึงตรงเนื้อกิจกรรมที่สอน วัดเราไม่มีเซียมซี ไม่มีดูหมอไม่มีใบหวยโยมมาใหม่ๆมีนะเพราะว่าทั้งญี่ปุ่นยังไม่มีวัดไทยเราเป็นแห่งแรกมาถึงปั๊บก็มาถึงปั๊บพระอาจารย์จะมาดูหมอ
ครับ
จะให้ใบหวย บอกว่าที่นี่มีดูดวงอย่างเดียวคือดวงที่ศูนย์กลางกายเท่านั้นเอง
ครับผมเขาก็คงงงเหมือนกันนะครับ
ใช่แล้วก็แต่ว่าเราให้โยมมาแล้วเนี่ยให้รู้จักคุณค่าของการให้ทาน สอนให้โยมรักษาศีล
ครับ
และให้โยมนั่งสมาธิถอดรูปแบบจากวัดพระธรรมกายไปเลย วันอาทิตย์ก็เช้า 9:30 นก็สวดมนต์นั่งสมาธิ ถวายภัตตาหารเพลเสร็จบ่ายก็ ฟังเทศน์ฟังธรรม มีทอดพระป่ามีต่างๆบ้าง ไม่ได้มีว่าเดี๋ยวโยมเขาไม่เคยนั่งเดี๋ยวนั่งไม่ไหว นั่งสัก5 นาที10 นาทีก็พอไม่ มาถึงก็เอาจริงเอาจัง เอ๊โยมเขาจะไม่ไหวมารักษาศีลอะไรเยอะๆเนี่ยเขายังต้องทำมาหากินอยู่บางคนทำงานกลางคืนก็มีเนี่ย
ครับ
แล้วรักษาศีลเขาจะไหวเหรอเราสอนโยมรักษาแล้วดียังไง เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนมาถึงแล้วเขาจะได้หลักในการปฏิบัติที่ถูกต้องไป ปรากฏว่าชีวิตทุกคนเปลี่ยนแล้วก็ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น มีบางส่วนเหมือนกันมาถึงดูหมอก็ไม่มีใบหวยก็ไม่มี
ไม่ถูกจริตนะครับ
เซียมซีก็ไม่มีก็เลยหายไปหรือว่านั่งสมาธินานเมื่อยหายไปมีไหมมีเหมือนกัน
ครับผม
แต่เราเองเรามุ่งว่า เราต้องไปให้สิ่งที่ถูกต้องกับญาติโยมตามที่หลวงพ่อสอนเราไว้
ครับ
วัดพระธรรมกายมีอย่างไรทำอย่างไรเราต้องทำอย่างนั้น ไม่มีสิ่งอื่นนอกจากพระรัตนตรัย
ครับ
เราจะไม่มีบุญญาเขตอื่นนอกเหนือจากพระรัตนตรัยตามที่หลวงพ่อให้โอวาทและทำให้เราดูเป็นแบบอย่างไว้ ผลปรากฏว่ากลับทำให้ญาติโยมที่มาวัดเนี่ยนะ กลายเป็นคนที่มีศรัทธาแล้วก็เอาจริง ช่วยกันทุ่มเทเพื่องานพระพุทธศาสนา สมัยเริ่มต้นใหม่ๆไม่นานเนี่ย โยมส่วนใหญ่จำนวนมาก ไม่เคยมาวัดพระธรรมกายเลย
ครับ
พอต่อมาเริ่มมีอินเทอร์เน็ต ภาพหลวงพ่อไปยังเป็นโมเสกอยู่เลยนะเพราะความเร็วมันยังช้า
ครับ
ไม่ได้เป็น high speed ปัจจุบันเนี่ยทุกคนก็โอ้โหดีใจมากแล้วอินเทอร์เน็ตก็ค่อยๆสมบูรณ์ขึ้นต่อมามี DMC โอ้โหนั่นแหละดีใจกันขนาดใหญ่เลยว่าได้ฟังธรรมะจากหลวงพ่อตรงๆแล้วก็มีฝันในฝันด้วย เห็นแต่ในภาพ มหาธรรมกายเจดีย์ก็ยังไม่เคยมา
ครับ
จริงๆสภาธรรมกายสากลวิหารหลวงปู่โบสถ์ไม่เคย พอได้เดินทางกลับจากญี่ปุ่นมาถึงวัดพระธรรมกายครั้งแรกเนี่ยบอกว่า รู้สึกชื่นใจมีความสุขมากๆเหมือน ได้คืนสู่เหย้าอย่างนั้น
ครับ
นั่นคือใจของญาติโยมแต่ทั้งๆที่ไม่เคยมาถึงวัดจริงๆนะ แต่ละคนก็ทุ่มเทเพื่องานพระพุทธศาสนา เรียกว่า อย่างน่าอัศจรรย์หัวใจเกินร้อยเกินล้านเหมือนพวกเราที่วัดพระธรรมกายที่วัดใหญ่นี้เลยเนี่ย
ครับ
ลูกพระธรรมทั่วโลกล้วนแล้วแต่หัวใจดวงเดียวกันทั้งสิ้น เจริญพร
สาธุครับผมได้มีโอกาสสัมผัสกับนักสร้างบารมีอย่างที่ประเทศญี่ปุ่นหลายๆท่านบอกว่าเก็บเงินเอาไว้นะครับอยากจะกลับเมืองไทยแต่พอมีบุญใหญ่ก็เอาปัจจัยนั้นทำบุญก่อน
เจริญพร
<laughs> เป็นอย่างนั้นหัวใจนักสร้างบารมีที่แท้จริงนะครับพระอาจารย์ครับในฐานะที่พระอาจารย์ปฏิบัติศาสนกิจเป็นประธานคณะทำงานโครงการบวชพระ100,000 รูปแล้วก็ตอนนี้กำลังเตรียมพร้อมที่จะสู่การบวชสามเณรล้านรูปเป็นครั้งแรกของโลกศูนย์สาขาภายในประเทศนั้นตอนนี้มีการเตรียมความพร้อมหรือว่าปัจจัยที่ญาติโยมจะได้ร่วมบุญกฐินครั้งนี้จะแปลเปลี่ยนเป็นบุญกุศลอย่างไรบ้างครับ
ต้องบอกว่าเดิมเนี่ยวัดพระธรรมกายนี่แปลกนะ สาขาต่างประเทศ มีมากกว่าสาขาในประเทศหลายเท่าตัว
ครับ
แต่ว่าในช่วง 3-4 ปีมานี้สาขาในประเทศเพิ่มทวีคูณขึ้นอย่างรวดเร็ว จากที่หลวงพ่อมีนโยบายเรื่องโครงการบวชแสนนี่เองปีละ2 หนนี่ใช่ไหมฤดูร้อนกับเข้าพรรษา
ครับ
เราก็พบว่า เริ่มต้นเนี่ยศูนย์สาขาเราเองยังมีไม่พอมีน้อยก็ต้องไปขออาศัยตามวัดต่างๆอบรมซึ่งท่านก็เมตตามากนะไม่ใช่ของง่ายนะให้พระมาอยู่เข้าพรรษา4 เดือนนะคิดดู เมตตาให้ใช้ศาลาทุกอย่างแต่ว่าวัดท่านก็มีกิจกรรมของวัดนะใช่ไหมเช่นว่าเดี๋ยวก็มีตั้งศพสวดศพบ้าง
ครับ
หรือว่าในวัดอาจจะมีสุนัขอยู่บ้างมีโยมมาในงานเทศกาลต่างๆบ้างเนี่ย
ครับ
อันนั้นก็เป็นปกติของวัดเราเองก็จะต้อง ปรับตัวให้เข้ากับสิ่งแวดล้อม แล้วก็พบว่าถ้าเป็นสถานที่ของเราเอง ผลการอบรมจะได้ดีกว่ากันเยอะเลย
ครับ
เพราะสามารถ control สิ่งแวดล้อมแล้วก็ทุ่มเทการฝึกอบรมทุกอย่าง แต่ละพื้นที่ทั่วประเทศจึงพยายามสร้างศูนย์อบรมขึ้นมา ซึ่งก็ต้องกระซิบหลังไมค์นิดหน่อยว่า
อย่างไรครับ
เจ้าอาวาสทั้งหลายนะหรือประธานสงฆ์ศูนย์อบรมเยาวชนบ้างธุดงคสถานบ้างเนี่ย จะต้องมีหัวใจที่แข็งแกร่งเพราะว่าต้องพร้อมเอาบ่ายันตัวเลขไว้ ตั้งแต่เริ่มต้นไปซื้อที่เนี่ยก็ต้องเรียกว่าตะไว้ก่อนมัดจำเสร็จแล้วทยอยผ่อน
ครับ คือพันธะเกิดทันทีนะครับพระอาจารย์ครับ
<laughs> ระหว่างทยอยผ่อนที่ต้องใช้นี่ใช่ไหมศาลาต้องเกิดแล้วหลวงพ่อบอกเอาง่ายๆไว้ก่อนเอาหลังคาขึ้นมาก่อนก็แล้วกันเมทัลชีตอะไรก็ได้เนี่ยแล้วพื้นเทคอนกรีตไปหน่อยให้พอใช้ได้
ครับ
แล้วค่อยๆพัฒนาเป็นขั้นขั้นเรียกว่าได้ที่มาก็ใช้ทันทีเลยแล้วก็เดินหน้าไป มีปัญหาปัจจัยไม่พอจ่ายหรือเปล่าต้องบอกว่าแต่ละที่เนี่ยด้วยบารมีของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพวกเราก็ไปช่วยกันมันก็จะแบบฉิวเฉียดฉิวเฉียด
เฉียวเฉียด
ในประเทศต่างประเทศนี่คล้ายๆกันเลย
คือจะมีช่วงเวลาให้ได้ตื่นเต้นเพื่อตื่นตัวสักระยะหนึ่งใช่ไหมครับแต่สุดท้ายแล้วก็จะมีบางอย่างทำให้สามารถผ่านพ้นไปได้
เจริญพร พวกเราเนี่ยแหละก็รู้ว่าถึงคราวมันจำเป็นแล้วเนี่ยนะก็มักจะไปช่วยคนละไม้คนละมือก็ทำให้พอจะประคองผ่านมาได้เป็นลำดับลำดับหลายๆที่ก็พัฒนาสำเร็จจนกระทั่งน่าชื่นใจนะ
ครับ ครับ
ก็เพื่อที่จะเป็น ฐานที่มั่น ในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายในจังหวัดนั้นๆต่อไปนั่นเองก็หน้าที่เหมือนกับต่างประเทศเลย
ครับ
แต่ว่าปรับในประเทศแล้วก็สร้างสิ่งแวดล้อมรอบวัดใหญ่เราเองในประเทศนี้ให้เข้มแข็ง เพื่อให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางพระพุทธศาสนาที่แท้จริง
สาธุครับ พระอาจารย์ครับญาติโยมที่ตอนนี้รับฟังพระอาจารย์เมตตาได้เล่าถึงการสร้างบารมีของหมู่คณะศูนย์สาขาทั้งทั่วไทยและทั่วโลกในฐานะญาติโยมพระอาจารย์อยากจะให้ข้อคิดหรือให้แนวทางอย่างไรในการเข้าไปร่วมด้วยไปช่วยกันกับศูนย์สาขาทั้งทั่วประเทศไทยและทั่วโลกครับ
เจริญพร ก่อนอื่นก็ต้องบอกว่าโมทนากับพวกเราลูกพระธรรมหลานหลวงปู่หลานคุณยายทุกๆท่านด้วยนะ งานกฐินเพิ่งผ่านมาเห็นภาพพวกเราเชิญผ้าไตรมาแล้วต้องบอกว่าชื่นใจมากๆเห็นขบวนเคลื่อนมายังลอยมาเลยนะบอกนี่คือสมาคมของผู้มีบุญใหญ่ สมาคมของมหาเศรษฐีแห่งโลกที่แท้จริงตลอดไปทุกภพทุกชาติด้วย จะหาหมู่คณะที่ไหนที่มีหัวใจรักบุญแล้วตั้งใจทุ่มเทเพื่อพระพุทธศาสนาเหมือนพวกเราเหล่าลูกพระธรรมเนี่ยหลวงพี่ว่าทั้งโลกเนี่ยไม่ต้องไปหาอีกแล้วไม่มี เมื่อทราบว่าภารกิจงานพระศาสนามีความจำเป็นอย่างไรพระเดชพระคุณหลวงพ่อประกาศนโยบายอะไรมาพวกเราเนี่ยเดินตามท่านก้าวต่อก้าวอย่างไม่มีย่อท้อไม่มีท้อถอยเลยอันนี้คือสิ่งที่น่าชื่นชมและอนุโมทนาอย่างยิ่ง บางท่านอาจจะนึกว่าวัดใหญ่ก็ยังไม่ทันเสร็จดีเลย ทำไมเราจะต้องไปขยายสาขาเยอะๆด้วย พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่าน70ย่าง71แล้ว ท่านจะดูสภาพงานรวมทั้งหมดเห็นชัดที่สุดเลยทั้งหยาบและละเอียดเนี่ย ท่านจึงเห็นแล้วว่า วัดใหญ่ยังไม่เสร็จก็จริงแต่ว่าก็พอใช้งานได้เนี่ยนะก็ทำไปใช้ไป จะรอให้เสร็จสมบูรณ์เวลามันก็ไม่รอ ดังนั้นงานเผยแผ่ก็จำเป็นต้องคู่ขนานกันไปด้วย หลวงพ่อถึงได้เริ่มทั้งงานบวชพระแสนรูปตั้งแต่ปี 2553 แล้วก็โครงการตักบาตรพระล้านรูป2ล้านรูปเนี่ยหรือว่าปีหน้าจะบวชเณรแสนรูปปีต่อไปบวชเณรล้านรูปนี้เป็นต้น วีสตาเอ่ยท่านลุยทุกอย่างเพราะว่าต้องคู่ขนานกันไป ดังนั้น ปัจจัยที่พวกเราทุกคนมาร่วมบุญกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อในการทอดกฐิน161 วัดทั้งในประเทศและต่างประเทศเนี่ยต้องบอกว่าเป็นบุญใหญ่มหาศาลเพราะจะเป็นตัวรองรับ การเผยแผ่วิชาธรรมกายทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศ เราก็เคยทำบุญ พระป่าพันวัดบ้างหมื่นวัดมาบ้างก็หลายครั้งนี่นะนั่นก็เป็นการช่วยรวมๆโดยภาพรวมทั้งประเทศ แต่161วัดนี้ ทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่สร้างขึ้นมาตามประเพณี ทั้งในประเทศและต่างประเทศเป็นบุญญสถานที่สร้างขึ้นมาเพื่อการเผยแผ่วิชาธรรมกายโดยตรง เป็นเสมือนฐานที่มั่นแห่งคุณธรรมฐานที่มั่นของธาตุธรรมฝ่ายขาวในพื้นที่นั้นๆจะเป็นที่ที่นำความสว่างไสวไปสู่ประชาชนโดยรอบทั้งหมด เรามาทอดกฐินร่วมกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อครั้งนี้ทำทีเดียวก็เหมือนกับถูกต้องกับบุญญสถานที่เผยแผ่วิชาธรรมกายฐานที่มั่นเนี่ยทั้งในประเทศและต่างประเทศทั้ง160วัดทั่วโลกเลย เป็นบุญใหญ่อย่างยิ่งเนี่ยก็มาร่วมบุญกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อกันทั่วหน้าทุกคนเลยนะ เจริญพร
สาธุครับ วันนี้ทางรายการต้องกล่าวขอบพระคุณในความเมตตาของพระอาจารย์เป็นอย่างสูงนะครับที่เมตตาสนทนาธรรมในรายการกล่าวขอบพระคุณและการนมัสการด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่งครับ
เจริญพร
สาธุครับ และที่ผ่านไปนั้นนะครับพระอาจารย์พระมหาดร.สมชาย ฐานวุฒโธผู้ช่วยเจ้าวาดวัดพระธรรมกายประธานคณะทำงานบวชพระแสนรูปและประธานสงฆ์ศูนย์สาขาวัดพระธรรมกายประเทศญี่ปุ่นให้ความเมตตาสนทนาธรรมในรายการนะครับพระอาจารย์ได้เล่าถึงประวัติศาสตร์การสร้างบารมีของหมู่คณะที่ไปบุกเบิกศูนย์สาขาทั้งในประเทศและต่างประเทศทำให้เรานั้นได้ร่วมอนุโมทนาแล้วก็ได้มีโอกาสนะครับที่จะส่งเสริมสนับสนุนซึ่งกันและกันเมื่อพุทธบุตรท่านเป็นประดุจช้างเท้าหน้าเราอุบาสกอุบาสิกาก็ต้องเป็นประดุจช้างเท้าหลังนะครับก้าวเดินไปพร้อมๆกันถ้าอย่างนี้ภารกิจในการสืบสานมโนปณิธานของมหาปูชนียาจารย์ในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายไปทั่วโลกย่อมสำเร็จได้อย่างแน่นอนนะครับทั้งหมดนี้คือรายการพิเศษทางสถานีวิทยุโทรทัศน์ DMC วันนี้นะครับครั้งหน้าเรามาพบกันเพื่อเติมเต็มพลังอันยิ่งใหญ่ที่จะร่วมบุญครั้งประวัติศาสตร์ 161 ศูนย์สาขาที่เราจะได้มีส่วนร่วมให้ผลบุญเป็นของทุกท่านผลงานเป็นของทุกคนนะครับวันนี้ผมองอาจธรรมนิธาและทีมงานทุกคนลาไปก่อนสวัสดีครับ